บ่กล้าไปเด็ดดอกฟ้า บุญพลาบ่สม พอได้จงแขนผูกฟ้า บ่กล้าปีนกล้าไป ไอ้ย่านตกลง
สวัสดีครับอยู่ช่อง LAKID FARMSHOP นะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้า xcmg 135B นะครับ วันนี้มาขุดขึ้นคันเหมืองครับ สูงมากเลยครับ มารับเหมาครับ ระยะทางประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ แก้ปัญหาน้ำท่วมครับ ปีนี้น่าจะได้กินกันแล้วครับ ดูมันไปยาวๆครับ เป็นรถจาก ห้วย ผักบงครับ บ้านห้วยบงนะครับ แล้วก็จะมีไปทำคันล้อมรอบนา แปลงในอีกครับ อันนี้ ทำแปลงนอกครับทำ หุ้นกันนะครับ5 เจ้านะครับ เจ้าละ1,200ครับ เร็วแรงครับ xcmg ตัวนี้ก็ยังเป็นตัว B นะครับ ก็ xcmg ออกรุ่นใหม่เป็นตัว 135D นะครับ ก็จะอาร์มพิเศษกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง Direct ครับ เป็นเครื่องของ Cummins นะครับ เครื่อง Direct Injection นะครับ แต่ตัวใหม่นี่จะเป็น Common Rail นะครับ บุ้งกีไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ 0.5 นะครับ ทำอย่างดีนะครับ ยาวเลยครับ เดี๋ยวก็จะวางท่อด้วยนะครับ ครับต่อจากเมื่อเช้าครับ เมื่อกี้ก็พักเที่ยงกินข้าวไปครับ ตอนนี้ก็ มาต่อ ใกล้จะถึงที่วางท่อแล้ว ได้ยาวแล้วครับ xcmg xe13b นะครับ 135B นะครับ จากไอ้หนุ่มแดนมังกรนะครับป่าชาติก็ว่าไว้ เป็นปั๊มคาวาซากิ K3B นะครับ เครื่องคัมมินนะครับ Direct Injection นะครับ บุ้งกี 0.5 ลูกบาศก์เมตรนะครับ โรลเลอร์ลูกนะครับ แคเรีย 1 ตัวนะครับ ไปแท็ก 70 เซนครับ แท็กใหญ่นะครับ รถขับฝีมือดีครับ แต่งคันคมกริบนะครับ สวยเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ปลาไหลไปตัวนะครับ ดินแบบนี้กำลังแต่งง่ายครับ แฉะเกินไปก็ไม่ดีครับ แห้งเกินไปก็ไม่ดีครับ อันนี้กำลังหมาดๆนะครับ ทำทางเดินนะครับ เดี๋ยวไปดูวังกันก่อนครับ ครับนี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ขุดตั้งแต่นู่นเลยครับ มาถึงนี่ครับ ก็ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงไปในนาครับ แต่งคันแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แต่งอย่างสวยเลยครับ รู้หมดเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง LAKID FARMSHOP ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณครับ
สักวันครอบครัวต้องสบาย จะเจ็บกี่ครั้งจะล้มกี่ครั้งฉันพูดเสมอว่าไม่ท้อมันไกลเกินฝันที่จะให้ฉันนั้นมีเงินเป็นร้อยล้านครอบครัวของฉันนั้นคือความฝันให้เขามีอยู่และมีกินจากเด็กบ้านนอกคนนี้จะทำให้ครอบครัวนั้นได้ดีมันมีเท่านี้ก็กินเท่านี้ไม่มีไม่